สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง MyKissMe อีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้คิดจะมาแชร์ประสบการณ์หลังจากเล่น Bellatores ไปแล้วกว่า 45 ชั่วโมงเต็มสำหรับใครที่ไม่รู้จัก Bellatores นะคะ Bellatores เนี่ยเป็นเกม MMORPG ที่เน้น PVP การเล่นเป็นทีม และที่สำคัญคือ ไม่มีอุปกรณ์ใส่ตัว drop จาก monster เลย ทุกอย่างต้อง craft เองหรือได้จาก quest เท่านั้น คลิปนี้เป็นความเห็นส่วนตัวของคิดล้วนๆเลยนะคะ คิดรู้สึก enjoy แล้วก็สนุกกับเกมเกินความคาดหมายมากๆ อาจจะเป็นเพราะว่าคิสเนี่ยเริ่มเล่นกับเพื่อนๆหลายคนก็ได้ ส่วนมอนในเกมค่อนข้างโหดนะคะ ถ้าเล่นคนเดียวเราก็รีบทำ quest แต่ quest หลัก แต่พอเล่นกันเป็นกลุ่มสัก 2-3 คนขึ้นไปเนี่ยก็ชิลมากๆ จนไปติดที่ DPS check ที่แรกนะคะ ที่ให้ตี monster 42 ตัว เหมือนบังคับให้พวกเราเนี่ยต้องเริ่ม craft ของด้วยตัวเองกันแล้วนะคะ ที่อุปกรณ์ tier 3 tier 4 เกมนี้มันพาคิสย้อนกลับไปนึกถึงสมัยก่อนตอนเด็กๆ ที่เล่น MMO กับเพื่อนเลยนะคะ ที่เวลาเราจะอัพเวลแต่ละทีเนี่ยจะต้องเล่นฟาร์มกันทั้งวันทั้งคืน แม้ว่า Bellatores เนี่ยจะไม่ได้ยากเท่าเกมสมัยก่อน แต่ก็ไม่ง่ายเหมือน MMO สมัยนี้แน่นอนค่ะ และนั่นแหละค่ะ มันคือเสน่ห์ของเกมนี้เลย ระบบ Crafting คือหัวใจหลักของเกม เพราะไม่มีอุปกรณ์ drop จาก monster เลย คุณจะต้องเลือกว่าจะโฟกัส DPS หรือว่า Craft ก่อน เพราะ Mastery Point เนี่ยมีจำกัด สิ่งหนึ่งที่คิดกังวลคือถ้าไม่มีระบบซื้อขายแบบอิสระระหว่างผู้เล่น เช่น private trade หรือว่ามีระบบใส่รหัสใน Auction House แล้วก็คิดไม่รู้เลยนะคะว่ามันจะไปรอดไหม เพราะแบบนั้นเนี่ยเราจะไม่สามารถแบ่งหน้าที่กันในทีมได้จริงๆ เช่นคนหนึ่งอัพแต่ skill craft ก่อน ส่วนคนที่เหลือเนี่ยไปลุย DPS แล้วเดี๋ยวแบกเพื่อน craft เวลเอง แล้วเพื่อน craft ก็ craft ของให้ DPS แลกเปลี่ยนกัน แต่ก็ได้แต่ภาวนานะคะด้าน PVP ก็คือเดือดครบเครื่องมากๆ ไม่ว่าจะเป็น 1 ต่อ 1 3 ต่อ 3 Guild War War ระดับประเทศ หรือเป็น Open World PK มีหมดเลยนะคะ สรุปเลยเนี่ยเกมนี้คิดชอบมากๆ สนุกกว่าที่คิดไว้เยอะเลยนะคะ แต่ก่อนที่จะไปกันต่อนะ คิดจะพาไปดูทีละระบบละกันว่า Bellatores เนี่ยมีระบบอะไรน่าสนใจบ้าง หน้าแรกจะเป็นหน้าข้อมูลตัวละคร status แรกเนี่ยจะเพิ่มพลังโจมตีและความเร็วในการหาทรัพยากรนะคะ status ที่ 2 คือเพิ่มโอกาสติด critical และความแรงของ damage critical Sense จะเพิ่มพลังป้องกันการเจาะกายภาพและเวทนะคะ ส่วนบรรทัดที่ 4 เนี่ยจะเพิ่มเลือด 10 หน่วย และเพิ่มความเร็วในการหาทรัพยากรมากกว่า status แรก 5 เท่า และยังเพิ่มค่าประสบการณ์ของ skill หาทรัพยากรอีกด้วย Control จะเพิ่มพลังป้องกันกายภาพและเวท พร้อมทั้งยังช่วยให้อุปกรณ์หาทรัพยากรของเราเสื่อมช้าลง Wisdom ช่วยลด damage กายภาพและเวทเป็นเปอร์เซ็นต์ ช่วยลดโอกาสโดน cri และช่วยทำให้โดน cri เบาลง ทั้งยังได้รับประสบการณ์การหาทรัพยากรเพิ่มขึ้นมากกว่า Fighting Spirit 1 เท่าตัว ต่อมาจะเป็นวิธีการดู ranking หรือ level นั่นเองนะคะ rank ที่ 1 และ 2 เนี่ยเราจะยังไม่ได้ Mastery Stone แต่จะมาเริ่มได้ตั้งแต่ rank ที่ 3 เป็นต้นไปนะคะ โดยที่เราสามารถนำ Mastery Stone เนี่ยไปอัพทักษะอาวุธหรือ Life Skill ได้ 1 ชนิดตามที่เราต้องการ แต่ต้องเลือกให้ดีนะคะ เพราะเรามี limit ที่ 7 ก้อนเท่านั้น นอกจากนี้จะมีหน้าต่างรายละเอียด status และฉายาที่เราเลือกไว้ พร้อมกับหน้าค่าความสัมพันธ์ระหว่างเรากับเมืองต่างๆ โดยที่ตรงนี้เราจะต้องระวังให้ดีนะคะ เพราะหากว่าค่าความสัมพันธ์ของคุณกับเมืองไม่ถึงระดับ friendship เนี่ย คุณจะรับ quest หลักในเมืองถัดไปไม่ได้ สามารถหาค่าชื่อเสียงได้โดยการฆ่า monster ในเมืองนั้นๆ ทำ quest กระดาน หรือทำ quest รองค่ะ มากันที่หน้า quest ต่างๆนะคะ เราจะสามารถเลือก quest ให้ขึ้นไกด์เราบนจอสูงสุดได้ 5 quest มาดู skill กันบ้าง เราจะต้องเลือกใช้อาวุธสูงสุด 3 ชนิด ในกรณีที่ถือโล่ด้วย แล้วเราจะสามารถใช้ skill ของอาวุธแต่ละชนิดได้ โดยที่แต่ละ skill ก็จะมี 2-4 สายให้เราเลือกอีกทีหนึ่ง ส่วนเรื่องรายละเอียดของแต่ละ skill เดี๋ยวคิดทำคลิปลงลึกเกี่ยวกับอาวุธแต่ละชนิดเพิ่มให้นะคะ นอกจากนี้ยังมี skill ชุดเกราะให้เราเลือก up tier ชุดที่เราต้องการใส่ หรือสายป้องกันที่เราต้องการได้ รวมไปถึง skill พิเศษที่สามารถเลือกได้สูงสุด 2 skill เช่น skill ลด debuff 3 ชนิดออกจากตัวเราเอง หรือ skill เพิ่มโล่ 30% ของเลือด 10 วินาที มี skill ติดตัวที่เราเลือกใช้ได้สูงสุดอีก 3 skill ด้วยกัน เช่น skill โจมตี monster แรงขึ้น หรือ skill โจมตีคนแรงขึ้นนะคะ สุดท้ายเป็น life skill ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น skill หาทรัพยากรจำพวกขุดแร่ตัดต้นไม้ craft มีด craft จอบ หรือว่า craft ชุดสวมใส่ในระดับที่สูงขึ้น จะคล้ายๆอัลเบียนนะคะ ถ้าใครเคยเล่น แต่จะต่างกันตรงที่จะมี Mastery Skill ให้ปลดล็อกใน Life Skill ด้วยค่ะ ระบบเก็บเศษกระดาษรายงานต่างๆตาม map เราสามารถเดินหาได้ทั่วไปเลยนะคะ ถ้าสามารถหาได้ครบ จะได้ขวดยาเพิ่ม status ถาวรค่ะ ในระบบนี้เราสามารถเลือกใส่เครื่องรางได้สูงสุด 5 ชิ้น สามารถใส่เครื่องรางที่เพิ่มค่า status ที่เราต้องการซ้อนกันได้ เช่น ใส่เพิ่มค่าโอกาสติดคีย์พร้อมกัน 2-3 อัน เครื่องรางทั้งหมดมี 4 สี เริ่มจากสีเทา สีฟ้า สีทอง และสีม่วงตามลำดับ โดยเราสามารถใช้เครื่องรางซ้ำกันมาสุ่มเป็นค่าใหม่พร้อมลุ้นโอกาสในการอัปเกรดสีได้ หากเราตีเลื่อนขั้นแล้วให้เรากดยืนยันก่อน ไม่ว่าจะเป็นค่า status ต่ำแค่ไหนก็ตาม เพราะเมื่อเลื่อนขั้น 1 ครั้งแล้ว ในการสุ่มครั้งต่อไปเนี่ยระดับความ rare จะไม่มีวันลดลงนะคะ มีแต่จะเพิ่มขึ้น ระบบ collection จะมี 3 ชนิดในตอนนี้ 1. สะสมของจาก dungeon เดี่ยวหรือกล่องต่างๆใน map 2. สะสมคริสตัลของ monster ตัวนั้นๆ 3. เปิดแผนที่ โดยที่พวกของรางวัลเนี่ยก็จะคละเคล้ากันไป มีตั้งแต่ขวดเลือด อาหารเพิ่ม status ไปจนถึงเพิ่ม damage ถาวรด้วย ที่หน้าตระกูลจะมีข้อมูลกิลด์ที่ปกครองเขตต่างๆอยู่ มีการโหวต buff ภายในสภาด้วย โดยคนที่มีสิทธิ์โหวตจะต้องชนะ guild war และได้ครอบครองเขตใดเขตหนึ่งเท่านั้น ภาษีสามารถเรียกเก็บได้สูงสุด 15% สมาชิกสภาจะโดนทันที 5% และภายในเขตของเจ้าเมืองสามารถเลือกได้ระหว่าง 1-10% เราสามารถตั้งค่าต่างๆภายในกิลด์ได้ค่อนข้างหลากหลาย เช่นปรับให้ยศไหนลงทะเบียน Guild War แทนได้บ้าง หรือยศไหนรับคนได้บ้าง และยังขอพันธมิตรหรือสร้างอริกับกิลด์ที่เราไม่ชอบขี้หน้า เพื่อที่จะได้ตีกันเองภายในประเทศได้ นอกจากนั้นยังมีภารกิจของกิลด์ที่จะได้เงินและเหรียญที่เอาไว้ใช้ซื้อของภายในร้านค้ากิลด์ได้ด้วย และช่องสุดท้ายที่เอาไว้ใส่ buff กิลด์สามารถซื้อได้ภายในร้านค้ากิลด์เท่านั้น ความสำเร็จจะแบ่งเป็น 4 หมวดใหญ่ๆด้วยกัน 1. ความสำเร็จจาก quest 2. การต่อสู้ 3. พัฒนาตัวละคร 4. ไอเทมต่างๆ ของรางวัลจะเป็นทองกับเหรียญ Achievement เอาไว้แลกของในร้านค้าได้ เราสามารถเปลี่ยนแปลงรูปร่างหน้าตา เปลี่ยนสีแฟชั่น และเลือกใช้ emotion ที่เราต้องการได้จากหน้าต่างนี้ ระบบ craft ของก็ง่ายๆเหมือน MMO ทั่วไป craft เสื้ออ่อนใช้ผ้า craft เกราะหนักใช้แร่ craft ธนูใช้ไม้ ระดับอาวุธเนี่ยมี4สี สีเทา สีฟ้า สีทอง สีม่วง สามารถเอาอุปกรณ์ที่มี option ที่ไม่ใช้แล้วเนี่ยไปย่อยเพื่อได้ทรัพยากรกลับคืนมาได้ แต่สิ่งหนึ่งที่ต้องระวังคือ craft ของ tier 4ก็จำเป็นต้องใช้ทรัพยากรตั้งแต่ tier 1จนถึง tier 4เลย อย่าเผลอเอาของ tier ต่ำๆไปทิ้งกันล่ะ ในระบบการอัปเกรดระดับอาวุธ จะต้องใช้ขวดรุ้งที่ได้จากการฟาร์ม monster ทั่วไป ถ้าเราใช้ขวดย้อมสีอุปกรณ์สีทองที่ได้จากการ craft ระดับของอาวุธที่ออกมาจะไม่มีวันต่ำกว่าสีทอง นั่นหมายความว่าเราสามารถสุ่มอาวุธสีทองได้เรื่อยๆ หรืออาจจะออกสีม่วงก็ได้ แต่ถ้าเราเอาขวดไปย้อมอุปกรณ์สีเทา ระบบจะสุ่มระดับตั้งแต่สีเทาไปจนถึงสีม่วง ต่อให้เราได้สีทองมาแล้วออฟไม่ถูกใจ เราใช้ขวดย้อมสีอีก มันก็จะมีโอกาสออกสีขาว สีฟ้า สีม่วง สีทอง เพราะฉะนั้นเนี่ยการ craft สีทองหรือสีม่วงเนี่ยจะเป็นของที่เทพมากๆ เพราะสามารถใช้ขวด re-op หาออฟที่ต้องการได้ ในกรณีที่เราเจอมีดสั้นออฟโจมตีเวทเป็นต้น การเจาะรูอุปกรณ์จะใช้น้ำยาสีฟ้า โดยที่น้ำยาเนี่ยก็จะมีระดับความเข้มข้นที่ไม่เท่ากัน ให้มาหา NPC ตัวนี้นะคะ ที่เป็นรูปดาบที่มีปีก ไม่ว่าจะเป็นการเจาะรู หรือฝังเพชร หรือว่าย้าย option นะคะ ให้มาหา NPC ตัวนี้ได้เลย กิจกรรม raid boss มี 3 เวลา 10 โมงเช้า 4 โมงเย็น 4 ทุ่ม บอสเลือด 18 ล้าน แต่ละตระกูลจะมีบอสไม่เหมือนกัน สามารถข้ามไปจัดการอีกตระกูลได้ในช่วงเวลาชุลมุน Guild War สามารถลงทะเบียนได้ตอน 1 ทุ่ม 55 นาที และเริ่มตอน 2 ทุ่ม กิจกรรมใช้เวลา 30 นาที เมื่อถึงช่วงเวลากิจกรรม กิลด์ที่ลงทะเบียนไว้จะถูกย้ายมาใน map ที่ไม่มี monster และคนอื่นเลย ยกเว้นกิลด์ที่ลงทะเบียนไว้เท่านั้น กิลด์ที่สะสมคะแนนสูงสุดในแต่ละเขตจะได้เมืองไป สงครามระหว่างประเทศจะเริ่มต้นตอน 6 โมงเย็นของทุกวัน มีเวลา 30 นาที ใครที่สามารถยึดครองหินได้จนถึง 100% ก่อนเป็นฝ่ายชนะ เคล็ดลับคือให้ยึดจุดเกิดที่ใกล้กับห้องหินมากที่สุด แล้วฝ่ายเราจะได้เปรียบ แล้วก็อย่าลืมยึดหิน buff ด้วยนะ และทั้งหมดนี้ก็คือระบบต่างๆใน Bellatores ที่คิดรู้ตอนนี้นะคะ แล้วเพื่อนๆล่ะคิดยังไงกับเกมนี้บ้าง ชอบระบบ MMORPG สไตล์เก่าแบบนี้ หรือคิดว่ามันเชยไปแล้วในยุคที่ทุกอย่างต้องเร็วต้องมี auto แล้วถ้าเปิด Closed Beta อีก หรือเกมเต็มออกมา เพื่อนๆจะลองเล่นกันไหมคะ สุดท้ายนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วคอมเมนต์พูดคุยกับคิดด้านล่างได้เลยนะคะ เราเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย